อีนาไปซื้อแป้งให้แม่หน่อยอะแม่ให้ไป 1,000
ค่ะแม่
รีบไปรีบมานะ แม่ต้องการใช้
โอเคค่ะแม่ หนูไปแล้วนะ ป้าตู่สวัสดีค่ะ
โอ้ยหวัดดีจ้าลูก วันนี้เอาอะไรบ้างจ้า
วันนี้หนูขอเอาแป้งน้อยหน่าหนึ่งอันนะคะ เท่าไหร่คะป้าตู่
เดี๋ยวป้าลดให้ลูกจาก 1,000 เหลือ 1,000 จ้า
ขอบคุณค่ะป้าตู่ที่ลดให้ นี่ค่ะตังค์
ไม่เป็นไรจ้าลูก คนกันเอง
หนูไปแล้วนะคะป้าตู่ คุณแม่ต้องรีบใช้ค่ะ
จ้าลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่คะ นี่ค่ะ แป้งที่แม่สั่ง
อีนามันไม่ใช่อันนี้ เวลาแม่บอกทำไมมึงไม่รู้จักฟังดีๆว่าก่อนจะไปซื้อฮะ
แม่มันก็ใช้ได้นั่นแหละ มันก็เหมือนเหมือนกัน
ไปเดี๋ยวนี้ ไปเปลี่ยนให้แม่เดี๋ยวนี้ ไป มึงอย่ามาเถียงกูนะอีนานะ ซื้อมาผิดเองนะ
แม่หนูขี้เกียจไปแล้ว แม่ก็ใช้ใช้ไปเถอะ
แม่ไม่ใช้ เพราะแม่ไม่ได้ใช้แป้งแบบนี้ เอาไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ เอาไปเปลี่ยน เอาไป
ก็ได้ ป้าตู่คะ
อ้าว มีอะไรอีกล่ะลูก
ป้าตู่คะ หนูขอเปลี่ยนเป็นแป้งมะพร้าวนะคะ
ทำไมล่ะ
พอดีหนูซื้อไปผิดค่ะ แม่ก็เลยให้มาเปลี่ยนค่ะ
โอเคจ้าลูก เปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณค่ะป้าตู่
ไม่เป็นไรจ้า
ไปแล้วนะคะ แม่หนูไปเปลี่ยนให้แล้วอะ แป้งแบบนี้ใช่ไหม
เออ แบบนี้สิ แป้งที่แม่สั่ง แม่ต้องการแบบนี้ โอเค ขอบคุณมากจ้าลูก
ค่ะ คุณแม่